สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้เป็น CC ครั้งที่ 3 วันที่ 5 นะครับ ดันวันนี้นะครับ ถ้าจะเล่นให้ครบนะครับ มันจะมีป้ายอยู่อันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าห้ามเอา Defender กับการ์ดลงนะครับ จะเล่นแยกก็ได้ จะเอาป้ายเขียวไปด้วยก็ได้นะครับ วันนี้พี่มีให้ 2 สูตรนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรที่ใช้ตัวละครไม่เยอะนะครับ แต่ใช้ตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนิดหนึ่งนะครับ พี่เอาไปเพียงแค่ 5 ตัวละครเท่านั้นนะครับ สูตรนี้พี่จะเอาป้ายที่ห้ามเอาการ์ดกับ Defender ห้ามเอาลงนะครับ ก็จะเอาไปด้วย ดูเป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับสำหรับสายที่ตัวละครน้อยนิดนึง วันนี้พี่เอาป๋า SilverAsh ไปด้วยนะครับ อันนั้นอยู่ครึ่งหลังนะครับ เรามาดูครึ่งแรกกันก่อนนะครับ วันนี้ตัวที่ต้องระวังนะครับสำหรับสูตรพี่เนี่ย ระวังเพียงแค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวที่มันจะลดเลือดตัวเองแล้วมันจะโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ มีแบบโจมตีระยะไกลกับระยะใกล้นะครับ ดูที่ตัวสีแดงเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ นี่คือป้ายของสูตรแรกนะครับ อันแรกก็ Attack ของพวกเราลดลง 10% นะครับ แบบที่2เนี่ยเราเอาตัวละครไปได้แค่ 10 ตัวนะครับ แต่นี่พี่เอาไปแค่ 5 ตัวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี 7 จุดนะครับที่เราไม่สามารถลงได้นะครับ แล้วก็ HP ของฐานนะครับเหลือ 1 นะครับ แล้วก็อีกอันนึงห้ามเอา Defender กับการ์ดไปนะครับ และนี่คือตัวละครที่ใช้นะครับ พี่ใช้ Sieg นะครับ skill 2นะครับ แล้วก็ใช้ Exia นะครับ skill 3 อันนี้ Master 3 แล้วนะครับ แล้วก็ขอเวทแรงๆสักตัวหนึ่งนะครับ พี่เอาเคียวเบะไป จะเอาน้องแกะไปก็ได้นะครับ แต่ว่าน้องแกะเนี่ยต้องกดจังหวะ skill ดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็พี่ใช้ Shining นะครับ เป็นฮิวเป้าเดียวนะครับ เอา skill 3 ไปนะครับ แล้วก็เอาอีธานไปเสริมนะครับ เมื่อวานมีคนแอบบ่นว่าวิธีพี่เล่นยาก <laughs> แต่ถ้าน้องมีตัวละครใหญ่ๆอ่ะมันก็เล่นง่ายได้นะครับ ลองดูแล้วกัน สูตรนี้เราจะเน้นวางบล็อกนะครับ จะทำให้เส้นทางของศัตรูเนี่ยเดินเป็นเขาวงกตเลยนะครับบล็อกแรกวางตรงนี้นะครับ
争いは避けられない。
อันนี้บล็อกที่2นะครับ ตามด้วยบล็อกที่3นะครับ แล้วก็บล็อกที่4วางตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะวางซีกนะครับซีกลงตรงนี้นะครับ ของพี่ skill 2ถ้าจำไม่ผิดนี่ master 1แล้วนะท่านี้นะครับ
どけ。
เอ็กเซียตามลงไปครับผม
ついてきて。
แล้วก็มาวางบล็อกกันต่อนะครับ อีกบล็อกวางตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นบล็อกสุดท้ายนะครับ คือถ้าปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้องจะเห็นนะทางมันจะเป็นเขาวงกตมันจะเดินได้เส้นทางเดียวนะครับสูตรนี้ประยุกต์วิธีอื่นๆได้นะครับ Shining ลงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ลงเคียวเบะลงไปตรงนี้นะครับ
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
ตรงนี้ใช้น้องแกะก็ได้นะครับ พี่คิดว่าใช้คิตาโน่ก็ได้นะกิตาโน่นะครับ แล้วก็เราอีธานลงตรงนี้นะครับ อีธานทำหน้าที่2อย่างนะครับ ก็เป็น damage เสริมๆล้างพวกตัวแดงนะครับ ที่มันลดเลือดตัวเอง แล้วก็เป็นเป้าด้วยนะครับ มันจะมีตัวยิงไกล อีธานจะรับให้นะครับ
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
แล้วก็ทีนี้ก็ยาวๆเลยครับ รอจนกว่าสีแดงออกมานะครับ มันจะมีสีแดงอย่างละ2ตัวนะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่างจะเป็นระยะไกล2ตัวนะครับ พยายามดูที่ผลึกของมันนะ มันจะสีแดงเข้มกว่าปกตินะครับ
貴様の生死は私が決める。貴様の生死は私が決める。私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
はい、こんなの悲しいです。
ตอนนี้นะครับศัตรูตัวที่เก่งที่สุดใน map ออกมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเคียวเบะนะครับสามารถกด skill ได้เลยตรงนี้นะครับ เพราะว่า skill ของเคียวเบะเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ แต่ถ้าเป็นน้องแกะเนี่ยพี่ว่าน้องต้องรอให้มันฉุกเฉินจริงๆนะครับศัตรูมาออกันเยอะพอแล้วค่อยกดนะครับเพราะว่าระยะเวลาแป๊บเดียว
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
น้องจะใช้ skill ของอีธานเนี่ยล่อลวงมันไปก่อนก็ได้นะครับ สูตรนี้นะครับน้องยังเหลือที่ว่างอีกตั้ง5ตัวนะครับ น้องก็ลองเอาไปปรับแต่งกันดูแล้วกัน ส่วนนี้เป็นสูตรที่2นะครับ อันนี้จะเล่น low cost นิดนึงนะครับ แต่ว่ามีป๋าซินว่าแอดนะครับ ส่วนนี้คือป้ายที่ใช้นะครับ พวกเราทุกคนนะครับ HP ลดลง 50% นะครับ เอาตัวละครไปได้ 10 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี 7 จุดนะครับที่ไม่สามารถลงได้นะครับ แล้วก็ HP ของฐานเหลือ 1 นะครับ แล้วก็สตูโจมตีเร็วขึ้น 50 หน่วยนะครับ และนี่คือตัวละครที่ใช้นะครับ Vanguard 1ตัวนะครับ ใช้เคอเรียนะครับ sniper เป้าเดียว 2 ตัวนะครับ น้องครูซกับเจสสิก้านะครับ heal นะครับ เอาไป 2 ตัวนะครับ ขอเป็น heal เป้าเดียวนะครับ เพราะว่าระยะมันจะถึงนะฮะ ก็ใช้น้องเมอร์กับกราเวียนะครับ Defender นะครับ ขอสูงกว่าคูล่านะครับ คูล่าของพี่นี่ตอนช่วงท้ายๆทนไม่ไหวนะครับ คือถ้าน้องมีดีกว่าคูล่าจะเจ๋งมากนะครับ sniper แบบยิงหมู่นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ พี่ใช้ชิรายุกินะครับ แล้วก็ป๋าซินว่าแอดนะครับ เอาไปใช้ยามฉุกเฉินนะครับ support แบบ slow 1ตัวนะครับ พี่ใช้ออคิดใช้สูงกว่านี้ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็อีธานนะครับ หลังๆนี้พกอีธานไปตลอดเลยนะฮะ
みんな。リラックスしてていいからね。
เริ่มด้วยการวางเคอเรียตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกปิดไว้ข้างหลังนะครับ ลงฮิวตามลงไปนะครับ ด้านบนชี้ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ตามด้วย sniper สักหนึ่งตัวนะครับ พี่เอาเจสสิก้าวางตำแหน่งนี้นะครับ ยิงไปทางขวานะครับ และตอนนี้นะครับทางซ้ายจะมีตัวที่ตีแรงๆโผล่มาแล้วนะครับ ให้วางบล็อกลงไปนะครับ แล้วก็เอาน้องครูซนะครับ ยิงขึ้นด้านบนนะครับ ตามด้วยออคิดนะครับ ยิงลงมาข้างล่างนะครับ เอามาหน้าที่เป็นตัว slow เฉยๆนะครับ มุมนี้เนี่ยถ้าใช้2ตัวนี้นะครับ ตอนช่วงท้ายๆตัวแดงมันยังไม่ถึงขั้นตายนะครับ มันยังไปอาละวาดทางขวาได้อยู่นะครับ คือถ้าน้องใส่ทางซ้ายเนี่ยให้เป็นตัวแรงๆเลยนะครับ มันก็จะหลุดไปไม่ได้นะครับ เอาบล็อกอีกอันนึงนะครับ วางตำแหน่งนี้นะครับ จังหวะนี้สำคัญมากนะครับ ด้านล่างมันจะมีตัวยิงระยะไกลออกมานะครับ ให้เปลี่ยนเคอเรียเป็นคูล่านะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยค่า DP เราจะขึ้นช้านิดหนึ่งนะครับ พี่เอา sniper แบบยิงหมู่วางตำแหน่งนี้ยิงลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาป๋าซินว่าแอดนะครับ ปิดไว้ข้างหลัง ตรงนี้ขอเป็นการ์ดหรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันยิงระยะไกลได้จะดีมากนะครับ ปิดบล็อกอันสุดท้ายตำแหน่งนี้นะครับ
ここにいたのね。
ลงอีธานนะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ชี้ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ลงฮิวตัวสุดท้ายไว้ด้านบนชี้ลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเกมสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
治療してほしいやつは前に出ろ。
แล้วก็แผนนี้นะครับมันจะเริ่มวุ่นวายตอนที่ด้านล่างเนี่ยมันมีตัวสีแดงนะครับที่ยิงระยะไกลออกมา ตรงนั้นต้องโฟกัสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
今助けてやる。何やってんだ。
พอตัวสีแดงยิงระยะไกลออกมานะครับ ให้กด skill ของคูล่านะครับ
敵の進行を食い止めるわ。
แล้วก็พี่ก็กด skill ของชิรายุกิด้วยนะครับ
今助けてやる。行きます。大丈夫。治ります。ここが僕のホームだよ。
skill ของอีธานนะครับให้ดูตัวสีแดงเข้าระยะก่อนนะครับ
どうすりゃいいんだ。
ค่อยกด skill นะครับ
今もっとやれ。狙って。
แล้วก็ในจุดนี้นะครับคูล่าพี่ทน skill ไม่ไหวตายไปนะครับ พี่ก็เลยต้องใช้ skill ของป่า SilverAsh นะครับ คือถ้าไม่คับขันจริงๆไม่ใช้นะครับ แล้วก็อีธานก็ดวงไม่ค่อยดีหลบไม่ค่อยพ้นนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้ากด skill ของชิรายุกิได้จังหวะนั้นปุ๊บ จริงๆถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับ skill มันขึ้นไม่ทันนะ
何やってんだ。断絶して。
ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าวันนี้จะช่วยน้องๆได้นะครับ ไม่รู้ว่าวิธีวันนี้จะง่ายไหมนะครับ เมื่อวานโดนตำหนิมานะครับ ว่าวิธีของพี่ยากไปนะครับ ก็คงมีบ้างนะครับ ก็คงง่ายสำหรับบางคน แล้วก็คงจะยากสำหรับบางคน แล้วบางทีตัวละครไม่มีอย่างเงี้ย ก็อาจจะจำเป็นต้องขอยืมเพื่อนนะครับ ถ้าน้องๆมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เสนอแนะกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นน่ะ เชิญได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับดันที่ต้องทำ Risk 18 นะครับ ในสัปดาห์แรกเนี่ยสำหรับคนที่จะเก็บเหรียญลุงนะครับจำเป็นต้องผ่านในสัปดาห์แรก Risk 18 นะครับ มันจะมี mission อยู่อันนึง เอาเป็นว่าเร่งกันนิดนึงนะครับ จริงๆ พี่ก็พยายามหาวิธีแบบใช้ low cost ให้อยู่นะครับ แต่ว่ามันใช้ตัวละครที่ค่อนข้างพิสดารน่ะ พี่ก็เลยยังไม่ได้ทำออกมาให้นะครับ พี่ยังหาวิธีดีๆให้ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเหลือเวลาอีกประมาณ 3 วันนะครับ ก็รอดูแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ผ่าน Risk 18นะพี่จะทำออกมาอีกสักคลิปนะครับเผื่อจะช่วยน้องๆได้นะครับ ขอให้น้องๆสนุกกับเกม Arknights นะครับ เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับเอาละวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ